ครึ่งต่อครึ่งใส่ลงไปคนให้เข้ากัน ชิมดูถ้ามันยังไม่อร่อยยังไม่เข้มข้นก็ใส่ครีมตัวคัสตาร์ดเนี่ยค่ะลงไปอีกทีหนึ่งถ้าทำให้มันเยิ้มๆเติมวิปปิ้งลงไปคนให้มันเข้ากันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆในการทำเค้กขนมและเบเกอรี่ต่างๆในทุกๆวันค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาทำครีมอีกรสชาติหนึ่งนะคะซึ่งก็ได้บอกมาไว้แหละว่าเราจะทำครีมสูตรนี้ซึ่งเป็นสูตรของอิตาเลียนมันก็คือเป็นครีมคัสตาร์ดที่เราเรียกกันแต่ว่าสูตรนี้ทุกคนเห็นสูตรไหมคะอันนี้คือเป็นสูตรมันอยู่ในคอร์สทีรามิสุนะคะเราจะทำครีมตัวนี้ขึ้นมาก่อนแล้วเราก็จะตีวิปปิ้งครีมที่เราเรียนกันไปตะกี้ค่ะสูตรนั้นเลยนะคะแล้วเราก็จะเอามาผสมกันแล้วมันก็จะได้กลายเป็นชูครีมที่มันเยิ้มๆไส้เยิ้มๆที่ก้อยโชว์ภาพให้ดูตะกี้นะตรงนี้นะคะะทุกคนแคปหน้าจอไว้เลยเป็นสูตรครีมคัสตาร์ดที่อร่อยมากที่สุดเราจะมาดูกันว่าวิธีทำเนี่ยทำไงคะเราตีครีมสูตรนี้ขึ้นมาเราตีตัววิปปิ้งครีมเนี่ยตะกี้นะที่เราเรียนกันมานะตีขึ้นมานะคะจากนั้นเราก็ทำครีมคัสตาร์ดนะคะเราใช้แค่ไข่แดงน้ำตาลทรายนมจากนั้นเราก็เอาสองอย่างนั้นนะคะมาผสมกันแล้วก็คนให้เข้ากันมันก็จะได้เป็นครีมสดวิธีการบีบก็คือใส่ถุงในถุงบีบแล้วก็บีบใส่ตรงก้นชูตรงนี้เนาะสำหรับตัววิปปิ้งครีมนะคะเราทำรสชาติชาเขียวมัทฉะใครที่อยากจะทำรสชาติอื่นๆใส่ผงโกโก้ลงไปก็จะกลายเป็นช็อกโกแลตนะคะสำหรับการทำครีมคัสตาร์ดนะคะก็คือว่าทำครีมคัสตาร์ดขึ้นมาแล้วก็ทำวิปปิ้งครีมสูตรที่เราเรียนไปข้างต้นเนี่ยขึ้นมาจากนั้นเอามาผสมกันพอผสมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะถ้าเราต้องการให้มันเยิ้มๆอะค่ะเติมวิปปิ้งครีมเนี่ยลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันอัตราส่วนนะคะระหว่าง pastry cream กับวิปปิ้งครีมเนี่ยเท่าไหร่ครับอัตราส่วนจะเป็นอย่างนี้ค่ะครึ่งต่อครึ่งนะคะวิปปิ้งครีมที่เราตีขึ้นมาสูตรตะกี้ค่ะแล้วก็ใส่กับครีมคัสตาร์ดตรงนี้นะคะครึ่งต่อครึ่งใส่ลงไปคนให้เข้ากันชิมดูถ้ามันยังไม่อร่อยยังไม่เข้มข้นก็ใส่ครีมตัวคัสตาร์ดเนี่ยค่ะลงไปอีกทีหนึ่งนะคะถ้าทำให้มันเยิ้มๆเติมวิปปิ้งลงไปคนให้มันเข้ากันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ไส้ช็อกโกแลตทำไงคะครูเติมเติมผงโกโก้ลงไปแค่นั้น นะคะเติมผงโกโก้ลงไปแค่นั้นเติมลงไปปริมาณเท่าไหร่คะอันนี้กะเอาได้เลยนะคะอย่างของก้อยเนี่ยใส่ครีมช็อกโกแลตใช่ไหมก้อยใส่ไปหนึ่งช้อนชาจากนั้นนะคะก้อยก็ชิมดูยังไม่ขมพอก้อยก็เติมอีกหนึ่งช้อนชาแล้วก็คนๆใช้ตะกร้อมือนะคะคนนะคะอุปกรณ์วัตถุดิบนะคะก้อยก็จะมี list รายการไว้ให้แล้วก็ไปซื้อได้เลยทุกคอร์สนะคอร์สเค้กสไตล์ฝรั่งมาการองดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะเราเอา list รายการเนี่ยไปซื้อได้เลยแล้วก็เอายี่ห้อนี้นะคะที่ก้อยบอกนะคะไปซื้อตามยี่ห้อนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นวิปปิ้งครีมหรือว่ามาสคาโปเน่นะแล้วก็อะไรนะคะก็เราก็ดูตรงนั้นได้เลยเนาะ อันนี้ เมื่อเช้านี้มีคนส่งการบ้านมานะคะว่าคุณครูทำสำเร็จแล้วค่ะเนี่ยมันไม่ยุบตัวนะคะแต่ว่าคนนี้นะคะเตาอบเขาอาจจะเล็กหรือว่าอะไร อบแค่ ยี่สิบห้า นาที นะคะตัวนี้มันจะอยู่ในบทเรียนซีรีส์ที่หนึ่งนะคะให้ทุกคนนะย้อนกลับไปดูมันจะแตกต่างกับซีรีส์ที่สองซึ่งเป็นบทเรียนของเมื่อวานเนี่ยนิดหนึ่งแตกต่างนิดหนึ่งนะคะเรื่องของนาทีการอบนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยสูตรจริงๆของก้อยนะคะในซีรีส์ที่หนึ่งอบนานทั้งหมดตั้ง ยี่สิบแปด นาทีนะคะแต่ว่าพี่คนนี้บอกว่านาทีที่ ยี่สิบห้า ของพี่ก็เริ่มเกรียมแล้วค่ะพี่ก็เลยรีบเอาออกมานะคะแล้วก็ในคอร์สชูมีโดนัทด้วยนะคะโดนัทเนี่ยก้อยชอบมากคือถ้าเกิดว่าใครจะทำนะทำแป้งชูที่เราเรียนกันเนี่ยนะคะแล้วเราก็บีบแค่บีบแบบว่ากลมๆนะคะตอนตอนจะบีบกลมๆเนี่ยเราก็บีบลงในกระดาษรองอบ หาอะไรอาจจะเป็นแก้วหาใหญ่ๆแล้วก็หาอะไรมาขีดแบบนี้นะคะจากนั้นก็ใช้หัวบีบที่เราบีบชูนี่แหละบีบสองรอบนะคะรอบแรกก็รอบที่สอง สองเส้นข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะแล้วก็เส้นที่สามเนี่ยข้างบนทั้งหมดตรงนี้มันจะเป็นสามเส้น ตัวโดนัทตรงนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยหนึ่งคืบเดี๋ยวก็เอาให้ดูนะคะก็เพิ่งถ่ายรูปเสร็จชื่อจริงๆของเขาชื่อว่า Paris Bread นะคะ นั่นก็คือเป็นขนมปังฝรั่งเศสขนมปังปารีสนะคะแต่ว่าเราก็เรียกกันง่ายๆเป็นโดนัทนะคะพออบออกมาแล้วเนี่ยเราก็นี่นะคะเห็นไหมมันน่ากินมาก เห็นไหมคะ แล้วเราก็ตีครีมนะคะครีมที่เราเรียนกันไปวันนี้ตีครีมแล้วก็บีบใส่นะคะวิธีการบีบครีมก็คือใส่หัวบีบใหญ่หน่อยนะคะหอมมากใช้แป้งสูตรเดียวนะใช้แป้งสูตรเดียวกันที่เราเรียนกันไปเลยนะคะแต่ว่าวิธีการบีบเนี่ยอย่างที่ก้อยบอกแหละบีบเป็นวงกลมหนึ่งรอบแล้วก็วงกลมติดกันข้างในอีกหนึ่งรอบ แล้วก็วงกลมนะคะเส้นสุดท้ายเนี่ยข้างบนทั้งหมดเป็นสามเส้นแล้วก็อบนานเลยนะคะตรงนี้นะแล้วก็ก่อนที่เราจะอบนะคะแล้วก็โรยด้วยถั่วอัลมอนด์อัลมอนด์ที่ยังไม่อบนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกรียมมันจะไหม้นะเพราะฉะนั้นเราเราก็ใช้อัลมอนด์เล็กๆนะคะที่ยังไม่อบนะพออบเสร็จปุ๊บเราก็ผ่าครึ่งพอผ่าครึ่งแล้วเราก็บีบครีมใส่ก้อยว่าถ้าทุกคนเนี่ยลองทำเปิดรับออเดอร์เอารูปเนี่ยค่ะไปเปิดรับออเดอร์เลยก้อยว่า ขายได้แล้วก็ขายดีแน่นอนลองดูนะ นี่นะคะนี่เห็นไหมน่ารักมากแล้วก็หอมมากๆการตกแต่งนะคะเราก็จะเรียนกันในคอร์สนั่นแหละมีหลากหลายแบบนะก็ตกแต่งแบบง่ายๆเนาะใครที่เปิดร้านอยู่ก็ทำอันนี้ไปวางขายได้เลยนะคะสามารถอยู่ในตู้เย็นนะคะก้อยให้เต็มที่อ่ะสามวันนะเราไม่อยากแบบทิ้งไว้นานนะคะคือที่จริงชูครีมเอแคร์หรือว่าอะไรเนี่ยค่ะเราอบวันต่อวันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าแป้งเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะใส่ใน ช่องฟรีซได้นะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้บีบครีมใส่นะคะ อบเสร็จแล้วใส่ในช่องฟรีซได้นาน สิบ วัน ใส่กล่องปิดให้มิดชิด ชูสูตรฝรั่งเศสนะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมดตรงนี้ทั้งหมดที่เราเห็น ตรงนี้ตามนี้เลยนะคะ ชูรสชาติต่างๆ หน้าตาต่างๆ ครีมเนี่ยหลากหลายรสชาตินะคะ เวลาก้อยทำคอร์สก็จะชอบทำแบบหลายๆแบบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะลากันไปแล้วนะคะ เราจะพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ